ลัคนาราศีกรกฎทำสามเรื่องนี้ได้ภายในหนึ่งเดือน รับรองเงินเข้ารัวๆรวยสุดๆ จะต้องทำเช่นไรไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับทุกท่าน อี พี นี้อาจารย์ทำคลิปเจาะลึกนะครับ ลัคนาราศีกรกฎครับ เพราะช่วงนี้ดวงดีดวงเฮงดวงปัง เลยอยากจะมาบอกทำสามเรื่องนี้ครับ รับรองรวยสุดๆครับ และสามเรื่องนี้อาจารย์ก็เอามาจากดาวอาทิตย์ครับ ที่จะย้ายสถิตราศีเมษครับ ในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้คือวันสงกรานต์พอดี และคลิปนี้ก็ลงวันสงกรานต์ด้วยนะครับ ก็คือเริ่มเลยครับ และอยู่ไปหนึ่งเดือนครับ ถึงวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปีนี้ครับ ดาวอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งมหาอุด อุดแปลว่ามากมาย เยอะแยะ สูงส่งเวริมาสและดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงินของชาวกรกฎไงครับ ก็แปลว่าเงินจะเข้าอย่างมากมายเลยครับ ในช่วง สิบสาม เมษายนนี้ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไปเล่นสงกรานต์แล้วรีบกลับมาทำมาหากินได้เลยครับ จะรวยมาก และสามข้อนี้นะครับ ข้อแรกครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าดาวอาทิตย์ดาวการเงินเราเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนกัมมะหรือเรือนการงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องตั้งใจทำงานให้มากที่สุด เงินเกิดจากงาน งานพารวย นี่พูดอย่างนี้เลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ในราศีเมษ เจ้าของบ้านคือดาวอังคาร อาทิตย์กับอังคารเนี่ยเป็นดาวที่ต้องเขาเรียกว่าขยันต่อสู้ฝ่าฟันครับ ถึงได้พิมพ์ต่อว่าจงขยันนะครับ คือการได้มาเนี่ยไม่ง่ายนะครับ บอกไว้ก่อน แต่ถ้าเราขยันต่อสู้แข่งขันฝ่าฟันทุ่มเททรหดอดทนจะประสบความสำเร็จ นี่พูดอย่างนี้เลยนั่นก็คือทำงานแล้วก็ต้องทำให้เยอะ แล้วก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับ และก็ต้องบอกว่า สิบสามถึงยี่สิบสาม เมษายนเนี่ย ดาวอังคารการงานยังอยู่ในเรือนมรณะ เจอดาวเสาร์เจอคู่ศัตรู แต่หลังวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนไปแล้ว ดาวอังคารการงานเราเห็นไหม จะย้ายไปสู่ภพสุภะ อ้าวเห็นไหม แสดงว่าหลัง ยี่สิบสาม ไปแล้วเนี่ย มันจะต่อสู้น้อยลง เหนื่อยน้อยลงนะครับ แต่ก็ต้องทำ เห็นไหม และดาวอังคาร ดาวการงานอยู่ราศีมีน บ้านเจ้าของบ้านคือดาวพฤหัส พฤหัสก็มาอยู่ในเรือน การงานเขาเรียกว่าสุภกรรมะกรรมะสุภะครับ โอ้โห อันนี้ยิ่งดีนะครับ ก็แปลว่าหลังวันที่ ยี่สิบสาม ไปแล้วเนี่ย ใครขยันมากทุ่มเทยังมากอยู่เนี่ย จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้เยอะนะครับ งานที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับ โดดเด่น เห็นไหม นี่ทำอย่างนี้นะ คือตั้งใจในการทำงาน จะรวยมากนะครับและหลังวันที่สามสิบเมษายนถึงสิบสี่พฤษภาดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนลาภะ ก็จะเป็นดังนี้ก็คือ เงินกระดุมพระนะครับไปอยู่กัมมะ กัมมะนะครับดาวอังคารก็ไปอยู่สุภะสุภะก็วิ่งไปลาภะโอ้โหอันนี้ยิ่งดีแปลว่าหลังวันที่สามสิบเมษาแล้ว งานจะพารวยได้ง่ายได้ชิลมากยิ่งเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเห็นไหมเพราะนั้นรู้ไว้เลยว่ากราฟเราจะขึ้นนะครับการเงินเราเนี่ยเพราะนั้นตั้งใจทำงานเลยนะโฟกัสเรื่องงานให้เยอะจะดีนะครับ ต่อมายังไม่จบครับข้อสอง ดาว อาทิตย์ดาวการเงินเราไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสครับซึ่งสิบสองปีจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับในเรือนการงานเราเนี่ยเพราะฉะนั้นผมใช้คำว่าปล่อยของออกมาให้เต็มที่คืออะไรก็ดาวพฤหัสเป็นดาวสติปัญญาองค์ความรู้ อ่าเพราะนั้นมีความรู้เท่าไหร่ปล่อยของให้มากที่สุดก็จะได้เงินมากที่สุด เรียกว่ายิ่งรู้มากยิ่งสำเร็จยิ่งรวยมากไงเห็นไหมเพราะนั้นไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะครับทำตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็น expert อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะดีมากๆเลยนะเพราะนั้น ยิ่งมีความรู้ความรู้คืออาวุธ ความรู้คือปัญญาความรู้คือขุมทรัพย์ หีบสมบัติสู่ความสำเร็จความร่ำรวยเพราะนั้นใครรู้มากก็จะรวยมากใครรู้น้อยก็จะรวยน้อยนะครับตรงนี้นะเพราะนั้น รู้ไว้เลยว่าต้องปล่อยของครับมีอะไรอย่ากักอย่าหวงความรู้มีศักยภาพเท่าไหร่ต้องพรั่งพรูปล่อยออกมาในการทำมาหากินนี่แหละก็จะทำให้สำเร็จและรวยมากครับนี่คือข้อสองครับ ข้อสุดท้ายคือข้อสามครับต้องบอกเลยนะครับว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เป๊ะมากโคจรขึ้นทุกวันตกทุกวันย้ายทุกเดือนไม่มีพักมนเสิร์ตเห็นไหม และดาวอาทิตย์คืออะไร ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์มันต้องแต่งตัวดีไงผมถึงได้บอกว่าต้องแต่งกายให้เนียบสุภาพเรียบร้อยเป๊ะตั้งแต่ปลายผมจะหลดปลายเท้านะครับ ผู้หญิงก็ดูสวยดูดูดีผู้ชายก็ต้องดูหล่อดูสะอาดมีวิบวับยิ่งดีเพราะพระอาทิตย์ก็คือแสงไง ผู้หญิงเนี่ยจะได้ง่ายหน่อยเช่น มีต้มหูต่างหูแหวนเพชรสร้อยทองสร้อยอะไรที่มันวิบวับวิบวับอะนะครับมันจะโดดเด่นเตะตาลูกค้าหรือจะเสริมดวงทำให้เราประสบความสำเร็จร่ำรวยได้ง่ายขึ้นผู้ชายก็จะเป็นนาฬิกาก็ได้นะครับ อ่าหรืออุปกรณ์ที่มันเสริมกับเราให้มันมีวิบวับบ้างก็จะดีนะแต่งกายให้สะอาดดูไบรท์เลยเพราะพระอาทิตย์คือแสงสว่างไงทำอะไรให้มันถูกต้องชัดเจนตรงไปตรงมาไม่มีหมกเม็ดไม่มีลับลวงพรางอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเราจะร่ำรวยมากๆเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมดังนั้นการแต่งกายก็สำคัญนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์นี่คือต้องแต่งกายดีแล้วจะมีเงินหรือจะนำโชคนำลาภมาให้นะครับ ต่อมาครับ อาทิตย์เป็นมิตรกับขู่ก็คือพูดง่ายๆว่าดาวการเงินเราเจอดาวคู่มิตร คู่มิตรแสดงว่าต้องมีมากกว่าหนึ่งไงเลยได้เป็นมิตรอยู่คนเดียวมันเป็นมิตรไม่ได้ แสดงว่าต้องพบปะผู้คนเข้าสังคมยิ่งเจอคนมากยิ่งได้โอกาสมากที่จะมาต่อยอดความสำเร็จร่ำรวยได้มากมายนะเพราะนั้นต้องพบปะผู้คนเจรจาโซเชียลออนไลน์เดินทางได้หมดอ่ะเพราะนั้นไปเจอคนเยอะๆแล้วจะดีนะครับจะมีลู่มีช่องมีทางจะสร้างงานต่อก่องานใหม่เกิดความสำเร็จได้มากมายหรือจะมีคนมาช่วยดีไม่ดีนะเราทำของเราอยู่นี่แหละก็มีคู่มิตรอยู่ดีไปเจอใครสักคนไม่รู้มาช่วยเราให้ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตมากยิ่งขึ้นก็ลุยเลยนะครับแต่ที่สำคัญต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับนะไม่ใช่กลาง ใหญ่แอคเยอะที่ เก๊กอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ เงินจะไม่เข้า ถ้าทำตัวเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนแต่งกายดีตั้งใจขยันทำงานมีความรู้เท่าไหร่ก็ปล่อยมาเต็มที่เนี่ยผมบอกเลยสามเรื่องนี้แหละจะทำให้ชาวกรกฎตั้งแต่สิบสามเมษายนถึงสิบสี่พฤษภาคมรวยมากๆรวยสุดๆนะครับทำตามนี้เลยนะใครทำแล้วได้อะไรมาคอมเมนต์มาบอกกันได้จะได้ร่วมแสดงความยินดีนะครับตรงนี้ และแน่นอนครับที่อาจารย์ทายไปก็เป็นเพียงแค่ดาวจรแค่คู่เดียวก็คือดาวในวงสีแดงนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยอาจารย์ต้องดูดาวตอนเกิดและดาวปัจจุบันแล้วก็ทักษะนะครับทางด้านขวามือเนี่ยพูดง่ายๆอ่ะดาวเดิมสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพอีกแปดทักษะเนี่ยมีความเป็นไปได้กว่า เก้าพันหกร้อย แบบที่จะเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งแต่อาจารย์ดูดวงค่าครูเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นคุ้มมากถูกมากๆในนาทีนี้อนาคตขึ้นแน่นอนรีบมาจองคิวดูดวงนะครับอย่าให้มีปัญหาแล้วมาดูดูก่อนมีปัญหาได้เลยแอดไลน์ แอทไซน์เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นี่นะครับ ก็ ทำตามที่ไลน์บอกได้เลยนะไลน์จะมีข้อความพิมพ์ตอบโต้ไปนั้นเขาก็จะบอกให้จองทันทีถ้าใครจองทันทีก็ได้ดูทันทีดูไวมากบางคนดูได้ภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงหรือไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงการันตีเลยเพราะอาจารย์เกตเทวาออกจากงานประจำแล้ว full time ในเรื่องดูดวงอย่างแน่นอนนะแล้วก็จะมีเขาเรียกเลขมงคลสีมงคลนะครับแล้วก็เรียกว่าวิธีการเสริมดวงอะไรต่างๆเนี่ยบอกให้ครบบอกให้ละเอียดเลยคุ้มมากครับค่าครูเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นรีบจองมาได้เลยนะครับ และช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปีอาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุขความสำเร็จความเจริญบุญกุศลความอุดมสมบูรณ์ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับเทพแห่งความสำเร็จความสุขสมหวังดังปรารถนามีความรักมีครอบครัวมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์พูนสุขมีปัญญาดีมีสติมีองค์ความรู้จริงรู้แจ้งสอบติดการงานก้าวหน้าเลื่อนขั้นขยับขยายร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงณเมตตามหานิยมคนอุปถัมภ์ค้ำชูค้าขายดีสุดๆเสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวยสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ ไลน์ แอทไซน์ เกตเทวาหกห้า ทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้าย บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิด โอนบูชาดวงแผ่นทอง วี ไอ พี มาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ และขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวังอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ